สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวนะครับกับไมค์นะครับ noteslap รุ่นโปรนะครับอันนี้ก็มี 2 รุ่นนะครับรุ่นธรรมดากับรุ่นโปรนะครับที่ทุกคนได้ยินเสียงนะครับเป็นรุ่นของรุ่นโปรนะครับก็นะครับจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าถือว่าเป็นไมค์ของคนไทยนะครับที่ถือว่ามีคุณภาพนะครับก็เลยให้อยากจะมารีวิวนะครับก็ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะดีนะครับก็คือว่าหนึ่งรายละเอียดเห็นไหม นะเก็บเสียงรายละเอียดได้ดีครับเสียง นะ ก็โอเคนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะไม่มีเสียงก็เรียกว่าเสียง property effect ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมไม่จ่อปากเนี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็คือว่าถ้าเกิดใครรู้นะครับว่าไมค์ที่มันดีไม่ดีหนึ่งในวิธีการทดสอบนะครับก็คือเอาไมค์ไปจ่อปากนะครับก็ถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยหัวไอ้ตรงเนี้ยอะไรไม่ดีครับเขาใช้ของที่ไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับมันจะได้ยินเสียงแตกออกมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยเป็นของแบบดีๆนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเสียงแบบทึบเบสอย่างเดียวนะครับแต่ว่าไม่มีการแตกของเสียงออกมานะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นไมค์ที่ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวพี่อันให้มาลองรีวิวนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นะครับของ SEV8 นะครับตัวนี้ก็แพงกว่าตัวนี้3เท่านะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ2เท่ากว่าๆ2เท่ากว่าๆครับโอเคครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้าง Test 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 เห็นไหมครับอย่างแรกนะครับก็คืออย่างที่จะบอกนะครับว่า รู้สึกเลยนะครับว่าเสียงของไอ้ตัวเนี้ย คือมันรับได้ดังกว่านะครับก็ถ้าเกิดพูดตรงไอ้ตัวเนี้ยได้ในเรื่องของย่านที่ดังกว่านะครับก็คือแบบชัดเจนเพราะว่าตอนนี้คือเสียงระดับเดียวกันนะครับถ้าเกิดพี่ต้องการให้มันดังเท่ากับตัวนี้พี่ต้องไปเปิดไมค์ขึ้นไปอีกนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวเนี้ยมันมีธรรมชาติที่คล้ายๆพี่บอกว่าน่าจะใกล้เคียงกับเนี่ยเดี๋ยวดูได้เสียง เห็นไหมครับ เมื่อกี้เด็กจิ๊บจิ๊บชัดเจนครับก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวเนี้ยธรรมชาติที่เรารู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับพวก sm58 นะครับแต่ว่าการดูดเสียงเขาจะดีกว่าเพราะว่ามันจะมีย่านติดย่านต่ำมาด้วยนะครับคือย่านกลางและย่านต่ำมาด้วยแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดตัวเนี้ยมันเป็นแบบพวกเสียงใสนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาลองใหม่นะครับกับของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ลองฟังก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไอเนี้ยก็เห็นไหมครับ เก็บรายละเอียดเสียงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าไอ้มวลอย่างเงี้ยมันออกตามธรรมชาติเหมือนกับว่าเขาทำอ่ะโดยยึด sm58 เป็นหลักนะครับแต่ก็คุณภาพหนึ่งในเรื่องการเสียงที่ดีกว่านะครับและเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับก็แต่ก็จะมี character ของอะไรเก็บเสียงกลางกับเสียงต่ำมาด้วยนะครับก็เพื่อนบอกเสมอนะครับว่าไมค์แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีคุณลักษณะที่เขาเรียกว่า ต่างกันนะครับอย่างเช่นไมค์ตัวนี้ถ้าเกิดใครจะร้องย่านเสียง เนื่องจากมันเก็บเสียงช่วงต่ำและเสียงกลางได้ดีครับดังนั้นถ้าเกิดเฮ้ยร้องเพลงแบบเสียงต่ำๆมันจะเพราะมากเลยนะครับ หรือว่าไอเนี้ยเนื่องจากมันมีเบสอะไรออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยใช้ในการบรรยายดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเนื่องจาก character ของพวก SM อะไรพวกเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีเสียงเบสอะไรประมาณอ่อนให้แล้วมันทำให้เสียงเรารู้สึกแบบหวานนะครับ แบบพวกเสียง MC อ่ะถ้าเกิดใครนะครับเล่นไอ้พวกเขาเรียกอะไร ไอ้ตัวนั้นน่ะอะไรวะอ๋อใช่ครับ sound card V8 ครับหรือมี sound card หรือมิกเซอร์นะครับมันจะมีปุ่มหนึ่งที่ปุ่ม MC ปุ่ม MC เนี่ยทำให้เพิ่มเสียงเบสนะครับแล้วจะมีความหวานเพิ่มขึ้นนะครับไอเนี้ยมันเก็บลักษณะก็อย่างนั้นนะครับ ก็คือว่ามันจะมีความหวานออกมานะครับ ซึ่งมันทำให้ดีทำได้ดี ก็ดังนั้นเนี่ยใช้การบรรยายก็ได้นะครับแล้วใช้ร้องเพลงเสียงย่านเสียงกลางหรือก็เสียงต่ำก็ดีนะครับ เสียงสูงก็ร้องได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนจะร้องย่านเสียงสูงเพื่อนจะชอบร้องตัวนี้มากกว่านะเพราะว่ามันได้ย่านเสียงสูงมากกว่า เพราะตัวนี้ยังไงมันก็ชอบเก็บเบสออกมาด้วยนะครับ ก็อย่างที่ให้ลองไปฟังเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้ตัวนี้เสียงดังกว่าเหมือนเขาจะทำให้ gain ของไอ้ตัวนี้ดังกว่าตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดไมค์อะไรนี้อะไรเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองร้องเพลงเพลงอะไรดีวะเอางี้กัน ก็เพลงต่ำๆก็ต้องน่าจะเป็นของป๊อปเฮลลี่บาบาเนาะ ถ้างั้นเอาอันนี้กันครับ ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง แต่ภาพของฉันในใจเธอกลับมีภาพเขาเข้ามาแทน มันแฝงเรื่องราง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ลองมาดูนะครับกับไอ้ตัวนี้นะครับ ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่าง แต่ภาพของฉันในใจเธอกลับมีภาพเขาเข้ามาแทน มันแฝงเรื่องราง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน เห็นไหมครับ ก็ไอ้ตัวนี้มันจะมีติดเสียงย่านต่ำมาด้วยนะครับ ก็โอเคนะมันจะฟังดูเพราะกว่าเดี๋ยวเราอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเพลงของ พี่ติ๊กแล้วกัน สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง ร้านยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่จะให้คิดปิด ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง ก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังยิ่งในหัวใจ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวจะไปลองนะครับกับของ noteslap นะครับ สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง ก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิงในหัวใจ อยากบอกกับเธอลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจยังไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เห็นไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ยนอกจากเสียงดังกว่าแล้วนี่มันมีย่าน character แบบของเสียงกลางและเสียงเบสออกมาด้วย แต่นะครับเรามาลองดูเพลงนี้นะครับอีกเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้ก็เพลง ปาวาน มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา มันเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหารักสามเชย แต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย โปรดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจำไว้ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไมค์ดูนะ มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา มันเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามหารักสามเชย แต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย โปรดจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง เห็นไหมครับ ถ้าเกิดไมค์นี้นะครับ พูดตรงๆนะครับของ noteslap รุ่นโปรนะครับ ก็หนึ่งนะครับพี่อันชอบมากเลยถ้าเกิดใช้ในการพูดนะเฮ้ยมันจะเหมือนกับ คือพูดตรงอ่ะมัน ได้ย่านเสียงมันเก็บเสียงครบ แล้วก็ได้ย่านเสียงแบบอะไรครับ ที่ช่วยทำให้เราไม่ต้องเป็น MC นะครับ ไม่ต้องกดปุ่ม MC พวก sound card นะครับมันได้นี่มา รวมถึงนะครับ ถ้าเกิดร้องนะครับในพวกเพลงที่มันย่านเสียงต่ำหรือว่าเสียงกลางต่ำอะไรเงี้ยเฮ้ยมันดีนะเห็นไหมครับมันดีดีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นภาพจำนะครับหรือว่าเป็นภาพของเพลงของพี่ติ๊กชิโร่นะครับรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับไมค์ตัวนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดมาดูนะไอ้พวกเพลงเนี่ยที่มันไม่ต้องการเสียงเบสอะอย่างเช่นไอ้เพลงปาวานเห็นไหมครับถ้าเกิดตรงเพลงดูปาวานมันชัดเจนนะว่าเฮ้ยระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ไอ้ตัวนี้จะดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เรียกว่าอะไรครับมันก็มีธรรมชาติของไมค์แต่ละตัวนะครับแต่ว่าถามว่าเนี่ยตัวนี้ดีไหมพูดตรงๆนะครับตัวนี้มันของไทยนะครับราคาพันกว่าบาทแต่มันก็ทำสู้ของราคา 4-5,000 ได้นะครับก็ สนับสนุนนะครับของไทยนะครับ ก็ลองไปดูนะครับกับตัวนี้นะครับกับไมค์ noteslap รุ่นโปรนะครับเป็นของดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไมค์ทุกตัวนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่า character ของมันอ่ะไอ้ตัวเนี้ยเหมาะกับการใช้พูดทำงานแล้วก็ MC ก็ได้นะ MC ก็ดีถ้าพี่อันใช้งานด้าน MC พี่ก็ใช้ตัวนี้นะรวมถึงการร้องเพลงนะครับที่มันเฮ้ยแบบที่ต้องการย่านเสียงเบสอ่ะไอ้ตัวเนี้ยดีมากทำให้เสียงเพราะขึ้นเยอะมากเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ